ของสหพงษ์คำมีเขตหมายเลข27ชัยวัฒน์ปิตานังหมายเลข33เมธีสอนจิตเป็นกัปตันทีมนะครับเจ้าเมหมายเลข44วราวุฒิชารีผาย ผู้สอนเป็นโค้ชโก้ครับถาปกรณ์ดีมาก เกมเริ่มครับท่านผู้ชมครับ เป็นทางด้านของ เจ้าบ้านครับ โขงชีมูลได้เปิดเกมเริ่มมาก่อนมีแค่3คะแนนครับในเลขแรกที่ผ่านมา มีหุ่นที่สูงใหญ่น่าจะ ผู้สิน พอ
เตะไปให้ฝั่งเรียน
<laughs> มั่นใจครับยิงแน่ๆ ระยะนี้น่ายิงจริงๆเป็นใครใครก็ยิงแล้วก็บอลมันสงการมีวัฒนพลชินทองพุ่งเข้าไปแต่ไม่ให้เลือกตัวในเสร็จเมธีฟาวจังหวะนี้ ลูกยิงลูกนี้ครับ แต่ที่ เดี๋ยวดูก่อนครับ ย่องเข้ามาปั่นย้อยๆเรียบร้อยไปเลยครับโอ้โห กำลังจะบอกว่ามันแดดมันส่องตาเต็มๆตรงนี้ครับนอกจากลมที่ช่วยแล้วก็มีแดดที่มาแยงตา แล้วหมดเวลาไปเลยครับโอ้โหขึ้นนำ 1-0 ในช่วงนาทีที่40บวก45บวก2ครับ โอ้โห เฉยเลยครับ เนี่ยปั่นลูกนี้ ขออนุญาตบรรยาย ผู้ทำประตูในสนามก่อนนะครับโอ้โหวุ่นเลยครับ สุรินทร์ซิตี้ ขึ้นนำ1-0ครับจากผู้เล่นหมายเลข10วัฒนพลชินทอง และก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกไปเลยครับสุรินทร์โขงชีมูลเอฟซีตามหลังสุรินทร์ซิตี้0-1ครับจากประตูในช่วง นาทีสุดท้ายของทดเจ็บครับ45+2พักกันสักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาชมเกมในครับนำทุกท่านเข้ามาชมเกมครึ่งหลังของคู่ระหว่างสุรินทร์โขงชีมูล FC ครับที่เล่นในบ้าน เกมดาร์บี้แมตช์กับสุรินทร์ซิตี้ครับซึ่งแก้ไขไกรสอนยังครับแล้วแนวลึกวิชิตหลุดแล้วหลุดขึ้นมาเดียวเดียวแล้วซ้ายเลือกขวาแปดติดเซฟยิงสับสองเรียบร้อย เรียบร้อยครับโอ้โห และผู้ที่ทำประตูตีเสมอให้กับสุรินทร์โขงชีมูลเอฟซีนะครับผู้เล่นหมายเลข6ชยางกูลแก้วประสาน โอ้ เอ้าเล่นยากเกือบ โดนฉกครับแต่ว่ายังเอาตัวรอดมาได้จตุพลเข้าไม่ถึงฝากที่ชัยวัฒน์ทะลักมาทาง จตุพลมานี่แล้วหลุดตรงนี้ยกฟองไม่ได้ปัดตรงนี้จุดโทษทันที ไม่รอดครับค่อยย่องเข้ามาซัดติดไหมไม่ <laughs> มองมุมนี้นึกว่าพุ่งถูกจริงๆเลือกยิงเลือกให้ คือสิทธิธนินเนี่ย พุ่งก่อนครับพุ่งดักทางต้องดักครับเพราะว่ารอไม่ทันแน่ๆพอดักปุ๊บเสร็จความนิ่งของ เจ้าวัฒนพลชิ้นทองไม่เหลือครับ ดูภาพช้าจังหวะนี้นิ่งพอครับที่จะรอให้ สุทธิธนินที่ประสบการณ์น้อยกว่าครับทิ้งตัวก่อนแล้วก็เลือกยิงไม่เสร็จ หยอดขึ้นมาตรงนี้ธนากรออกมาสบายเลยครับควานหนึบ ชัวร์แล้วก็นิ่งมากครับธนากร ท้ายเกมเต็มแก่แล้วครับซิตี้นำอยู่ 2-1 แล้วก็ หมดเวลาการแข่งขันครับผลปรากฏว่าสุรินทร์โขงชีมูล FC ครับเปิดบ้านพ่ายกับสุรินทร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์1-2ครับโดยทางด้านทีมเยือนได้ประตูจากวัฒนพลชิ้นทองทั้ง2ลูกครับลูก